จอเสียอย่างเดียวเนาะครับจะเปลี่ยนจอ Retina สิบสาม นิ้ว ลูกค้ามาจากมุกดาหาร แต่ที่ร้านก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็พยายาม คือให้ลูกค้ามารอรับ หรือก็มายืนดูเวลาเราแกะเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลครับ เดี๋ยวให้แกะให้ดูเลย เปลี่ยนแบต เปลี่ยนจอ ซ่อมครับ สมัยนี้ดีหน่อยว่า สมมุติเราจะไปใช้บริการร้านไหน เราหาข้อมูลเสร็จแล้วเราเข้าไปดูโปรไฟล์ใช่ไหมครับ
ใช่ๆ
เข้าไปดูข้อมูลไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนดีไม่ดีแล้วก็เหมือนต้องวัดดวงเอาครับ เดี๋ยวนี้เข้าไปดูย้อนหลัง ย้อนหลังว่าบริการดีไหม บริการมานานหรือยังใช่
ครับความน่าเชื่อถือความ
ใช่ใช่ครับ
เห็นแบบพวกงาน พวกซ่อมอะไรแบบน่าเชื่อถือ เขาก็สบายใจ
ใช่ใช่ต้องแข่งกันให้บริการครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกับผู้บริโภคนะ
ใช่
เป็นเรื่องดีมากเลยครับ
ครับ จอนี้มีประกันนานเท่าไรครับ
จอประกันที่ร้านจอประกันกี่เดือนนะ
สองเดือนครับ
สามนะสามเดือนรุ่นนี้จอสวยแต่เวลาใช้งานก็อาจต้องระวังหน่อย คือเขาออกแบบมาให้มันหลังๆ Apple เขาพยายามดีไซน์ให้มันสวยครับ แล้วมันบาง พอบางแล้ว มันไม่ไม่อึดเหมือนรุ่นก่อน รุ่นก่อนๆที่เป็นตั้งแต่รุ่นพวก รุ่นที่ยังมีซีดีอยู่ครับใส่กระเป๋า
ครับ
โยนบนที่นอนอันนี้สบายมากเลย รุ่นพวกนี้ไม่ได้นะครับ พวกนี้บางทีเวลาแตกเนี่ย ไม่ได้แตกจากข้างหลังนะครับ กดโดยตรงตรงตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยครับ โดนอะไรทับแรงๆก็ก็พังเหมือนกัน
ครับ
ของอะไรนิดเดียวที่วางเวลาเปิดทำงานวางบนคีย์บอร์ดเนี่ยครับ
บน
ปิดลงอ่ะ แตกเหมือนกันครับ ต้องระวัง
อืม <chuckles>
อันอันนี้แตกจากอะไรครับลูกค้า
ไม่ได้แตกมันมืดไปเลยครับ
เอ่อ ไม่ได้แตก
มืดไหมใช่ไหมโอเค
มันมืดเลย ตอน น่าจะนอนทับ <chuckles> ตื่นเช้ามาแบบ เป็นแบบกระพริบ ๆ แล้วก็ดับเลย มืดเลย
ตกหล่นกระแทก บางทีมีเยอะนะครับที่ลูกค้าใส่ ใส่กระเป๋าสะพาย ครับแล้วในกระเป๋ามีมีอุปกรณ์อย่างอื่นเยอะครับ
ครับ
แล้วก็ยัดเข้าไป
อ๋อ
ตอนยัดเข้าไปไม่เป็นไรนะแต่ตอนยกครับ พอยก อุปกรณ์อื่นมันจะบีบครับ แล้วก็เวลาวางเราไม่รู้น้ำหนักครับบางทีตึ้งก่อนเลยนะก็บ่อยครับ ต้องระวังครับ
เคยใส่กระเป๋าสองเครื่องด้วยกันแล้วก็ยัดเสื้อผ้าไปด้วย
นั่นแหละครับโดนบีบนะครับอย่างนั้นบีบควรแยกควรแยกครับ
เดินทาง ครับ
คือถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะไอ้รุ่นก่อนอ่ะทำได้นะไอ้รุ่นปีสองพันสิบเอ็ดครับที่ยังมีซีดีอยู่อ่ะไอ้พวกนั้นน่ะทนหนา แต่จอไม่สวยเหมือนพวกนี้นะ ทนทน
เดี๋ยวหาเคสใส่
ผม บอกลูกค้าประจำว่าไอ้ระวังเพราะว่ารุ่นนี้มันจอมันไม่ทนครับ คือเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ มันรับแรงได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ลูกค้าทำเสียหายจากการเดินทางนี่เยอะมากเหมือนกันเยอะ เวลาเราเดินทางเราใส่กระเป๋าเราไม่อยากจะสะพายกระเป๋าคือไม่อยากจะสะพายกระเป๋าใบใหญ่ครับก็อัดทุกอย่างเข้าไปในกระเป๋าแล้วก็อัด MacBook เข้าไปด้วยครับ ก็โดนบีบครับ ตอนตั้งไว้ที่พื้นยังไม่เท่าไหร่นะตอนแบกขึ้นมาฮะ โดนบีบ จอพัง Retina ตัวนี้ถือว่าก็ยังทนอยู่นะครับต้องเป็นอีกรุ่นนึงถัดมาที่เป็นตระกูล Touch Bar เปราะกว่านี้อีกครับจอบางกว่า เปราะกว่า วิ่งแล้ว
เย้
<laughs> วิ่งแล้วติดแล้ว ตัวนี้พัดลมมันจะไม่หมุนนะ รุ่นนี้ครับคือความร้อนหรือมีอุณหภูมิสูงมันถึงจะทำงาน
อืม
บางคนไม่รู้ สั่งพัดลมมาเปลี่ยนก็มีนะมันไม่ได้เสียเครื่องติดแต่พัดลมไม่ทำงานจริงๆไม่ใช่ตอนติดใหม่ๆมันจะไม่ทำมันจะไม่หมุนครับไอ้รุ่น Retina เนี่ย
ทำความสะอาดได้ไหม
รู้สึกว่าเครื่องร้อนเร็ว
เครื่องร้อนไวใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ น้องทำความสะอาดให้
หรือว่ามันเป็นปกติของพวกนี้อยู่แล้ว
อืมร้อน
แบบเหมือนมันทำงานวูดลมเป่าแรง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องทำความสะอาดให้ครับ
นี่ว่าเป็นปกติของพวก Apple พวก Mac
เอ่อถ้ามีอุณหภูมิมันขึ้นนะครับ
ตระกูล
พัดลมจะทำงานครับ
ไอ้แบบหนังไอ้ในห้องอยู่กูเซ็กเลย
เดี๋ยวออกมามาใส่ซิลิโคนใหม่ให้ครับ เพราะว่าบางทีนานๆซิลิโคนที่อยู่กับ ไอ้บน ซี พี ยู ที่บนอยู่บนซิงค์เนี่ยครับมัน
ร้อน
ใช่มันมันอาจจะเสื่อมมันแห้งอะครับมันแห้ง
มันแห้ง
เอาน้ำแห้งก่อน
มันจะมีซิลิโคนที่พวกนี้มันจะเป็นระบายความร้อนด้วยด้วยซิงค์ตัวนี้ครับ มันออกแบบเขาออกแบบมาดีนะ ซิงค์ตัวนี้จากฮะไอตัว ซี พี ยู อ่ะมันจะควบคุมการทำงานเกือบหมดมันเป็นมันเป็นซิงค์ครับ
มันเป็นท่อเหรอครับ
ซิงค์มันดูดความร้อน
แล้วเขาออกแบบตรงนี้ แล้วก็มาอยู่ที่พัดลมเห็นไหมฮะจะดูดมาที่ซิงค์ตรงนี้แล้ว แล้วตัวตัวซิงค์จะถูก ฮะพัดลมตัวนี้ครับระบายความร้อนออก นะฮะมันแข็งอะไรไหมครับเนี่ย
อืม
แค่นี้เองก็มีผลเยอะครับ ไม่มีอะไรมากครับแค่ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ถ้ามันถ้ามันร้อนนะฮะ
อืม
ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เปลี่ยนแต่ซิลิโคนซื้อร้านทั่วไปไม่ได้นะร้านทั่วไปมันจะเป็นซิลิโคนแค่หลอดละสิบบาทสีทองทองอันนั้นห้ามใช้ครับ มันจะเป็นซิลิโคนเฉพาะของเขาครับผมซื้อมาซิลิโคนนี่หลอดแล้วประมาณ
สามสี่ร้อยสี่ร้อย
นำเข้าเองก็หลอดประมาณสามร้อยห้าสิบ
ครับ
แต่ว่าถ้าซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าหกร้อยหลอดหนึ่งหลอดเล็กๆเองนะ แต่มันใช้นิดเดียวใช้ไม่เยอะ ทุกเครื่องที่ที่แกะมาส่วนใหญ่เขาจะ แกะซิงค์ออกแล้วก็ใส่ซิลิโคนให้ลูกค้าใหม่ฮะ ใช้งานได้ยาวๆครับ เนี่ย ครับหลอดนิดนึง เราซื้อตามร้านทั่วไปที่เขาใส่ใน พี ซี ที่เป็น สังเกตว่าเวลาแกะออกมามันจะเป็นออกสีแดงสีสีแดงแดงเอ๊ะสีเหลืองๆ ครับ สีสีทองสีทองเหลืองเนาะประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
ไอ้อย่างนั้นไม่ดีครับ เรื่องความสะอาดมีผลกับการทำงานของเครื่อง ก็ไหนๆก็เปลี่ยนจอแล้วก็ถือว่าได้ทำความสะอาดข้างในให้ด้วยครับ เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ค่อยไม่ค่อยได้แกะเองหรอกครับไม่แนะนำให้แกะเองด้วยครับ
อ่ะ
ที่แกะเองแทนที่จะ ทำความสะอาดเองกลายเป็นพังก็มีครับบ่อยเจอบ่อย แต่ถ้ามามาที่ร้านไม่ว่าจะซ่อมอะไรของที่ร้านก็จะแกะให้แล้วก็ทำความสะอาดให้หมดนะครับ ก็เครื่องนี้เป็นแค่เปลี่ยนจอนะครับ อ๋อ ตัวนี้ หก เอส ใช่ไหม มุกดาหาร ขับรถมากี่ชั่วโมงครับลูกค้า
สองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมง โอ้ ก็ไม่ใกล้นะเนี่ย
สองร้อยโลครับ
สองร้อยโล
ลูกค้าอยู่ตีนในกาฬสินธุ์แล้วครับ อยู่ใกล้กาฬสินธุ์
E E
เอ่
R A
อพี่ใครเปิดประตูให้
R
ให้ให้ของที่มันส่งหน่อยแล้ว
C H A T
E
ของมาส่ง
H A T
A T ห้า อะไรวะ เกือบลืมเลย
อ้าว
เหมือนเหมือนเปิด
โอเค เรียบร้อยแล้ว